ตอนเศรษฐกิจดีก็สร้างโกดังขยายธุรกิจนะครับ พอมีเงินนะครับ เริ่มอยากมี passive income นะครับ ก็สร้างโกดังให้เช่านะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ก็ควรจะต้องสร้างให้รวดเร็วนะครับ ได้รับค่าเช่าหรือว่าขยายธุรกิจได้ทันทีนะครับ เผื่อใครจะไปหาผู้รับเหมาในการก่อสร้างโกดังนะครับ ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าเขามีระบบการก่อสร้างแบบสำเร็จรูปหรือเปล่านะครับ คือระบบการก่อสร้างแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถทำให้เราสร้างโกดังได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ตัวโครงสร้างที่อยู่บนดินทั้งหมดนะครับ เกือบ 100% นะครับ ก็ควรจะผลิตที่โรงงานนะครับ พอหน้างานทำฐานรากตอกเสาเข็มเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนำโครงโกดังไปตั้งได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือการสร้างเสร็จได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถคุมคุณภาพได้ดีด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากก่อสร้างโกดังนะครับ จะสร้างเอาไว้ใช้เองแบบแข็งแรงแข็งแรงนะครับ หรือว่าจะสร้างเป็นโกดังให้เช่านะครับ ที่บริษัทเรานะครับ ก็มีโครงสร้างอยู่หลายรูปแบบนะครับ